สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ที่พบผู้ป่วยมาจำนวนมากขึ้น จึงทำให้โรงพยาบาลมีการปรับมาตรการที่เข้มข้นขึ้นในการป้องกันโควิด -19 นะคะ เมื่อผู้รับบริการมาถึงโรงพยาบาลสิ่งแรกที่ต้องทำคือสแกนตัวชัยชนะ เพื่อเป็นการเช็คอินว่าท่านผู้รับบริการเข้ามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาแล้ว เราจะมีการทำความสะอาดปากกา อุปกรณ์ สิ่งของที่ใช้ร่วมกันหลาย ๆ คน โดยจะมีการเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำลายเชื้อทุก 1 ชั่วโมงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่อง วัดอุณหภูมินะคะ ซึ่งมีการส่องระยะไกล เมื่อวัดอุณหภูมิแล้วถ้ามีไข้จะถูกเชิญไปเพื่อซักประวัติความเสี่ยงเพิ่มเติมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอาการไข้ไอเจ็บคอไหมคะ
มีอาการเจ็บคอค่ะ
มีอาการเจ็บคอเนาะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อผู้รับบริการมีอาการระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ทางเจ้าหน้าที่จะส่งมาคัดกรองประวัติเพิ่มเติมกับพยาบาลที่จุดคัดกรองตรงนี้นะคะ เพื่อสอบถามประวัติการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขหากพบว่าผู้รับบริการมีเฉพาะอาการระบบทางเดินหายใจเพียงอย่างเดียว ทางเราก็จะมีคลินิกบริการในเรื่องของระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะ ซึ่งเราจะนั่งรอณจุดบริการจุดนี้นะคะ แล้วก็จะมีรถนำส่งที่คลินิกเลยค่ะ หากผู้รับบริการมีอาการระบบทางเดินหายใจ ร่วมกับประวัติการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ทางโรงพยาบาลจะส่งผู้ป่วยเป็นการขึ้นรถบริการออกนอกตึกนะคะ เพื่อไปที่คลินิกการตรวจผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง หลังจากที่ถูกคัดกรองด้านล่างขึ้นรถบริการลงมาที่จุดตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่คอยแยกว่าหากผู้ป่วยมีอาการร่วมกับประวัติเสี่ยงก็จะตรวจห้องความดันลบ แต่ถ้ามีเพียงอาการอย่างเดียว หรือมาตรวจตัวโควิดเพียงอย่างเดียว ก็จะไปที่แผนก ari clinic ค่ะ ผู้รับบริการที่ถูกคัดกรองว่ามีอาการระบบทางเดินหายใจ ร่วมกับมีความเสี่ยงในการเดินทางไปในพื้นที่ตามประกาศนะคะ จะถูกนำมาตรวจที่ห้องแยกโรค หรือว่าห้องความดันลบค่ะ แผนก ari clinic เป็นแผนกที่ให้บริการแบบ one stop service นะคะ มีคุณหมอตรวจวินิจฉัย มีการให้บริการทั้งหมด รวมถึงคิดเงินจ่ายยา ภายในแผนกเรียบร้อยเลยค่ะ ในกรณีที่ผู้รับบริการประสงค์ที่จะตรวจแลบโควิดนะคะ โดยที่ไม่มีความเสี่ยง เช่น ตรวจเพื่อเข้าทำงาน ตรวจเพื่อเดินทางต่างประเทศ ก็จะมารับบริการที่แผนก ARI นะคะ แต่เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปเก็บสิ่งส่งตรวจที่ห้องความดันบวกด้านล่างค่ะ เมื่อผู้รับบริการนะคะตรวจรักษาเสร็จแล้วนะคะ เดินกลับมาทางเดิมเลยค่ะ และแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อตามรถบริการไปส่งท่านถึงรถเลยค่ะ และนี่นะคะเป็นตู้ความดันบวกที่สำหรับไว้เก็บสิ่งส่งตรวจสำหรับผู้ที่ประสงค์จะตรวจโควิด -19 โดยเฉพาะค่ะ
สำหรับผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาของเราช่วงนี้นะครับต้องขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการคณะกรรมการควบคุมโรคติดเชื้อจังหวัดโดยการ 1. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆ 2. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 3. สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะและก็ 4. แจ้งการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงโรงพยาบาลเราจะปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อโควิดของคณะกรรมการจังหวัดอย่างเข้มแข็งในทุกกระบวนการขอให้ทุกท่านมั่นใจเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนี้นะครับ